นี่นะ
เออใส่แบบประหยัดเลย
เออเออต่อน้ำประปามาเป็นจุดเป็นจุดบานนี้ บานนี้มันได้ขุดน้ำได้
เออ
ขุดน้ำได้ก็เลยกิ่งท่อนี่ขึ้นมาไว้
กิ่งท่อนี่ขึ้นเอาไว้
อ่าบานนี้เลยต่อเลยเลยขุดอันนี้ได้ก็เลยต่อแบบง่ายๆใส่ร่องใส่ร่องไปเลย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเป็ดเป็ดแปลงน้อยๆเนาะ
แม่นพอ
อันอันนี้มันหยังนี่คือเฮ็ดจังซี่ไว้นี่
อันนี้เขาก็เฮ็ดอันวัติกาพักที่
นี่แม่
อันนี้กัน กันซัว
กันสัวโอ้คันมันลงไปมันสิเป็นโศกเป็นพัง
อุ้ยนี่นี่เป็น
โอ
กันซัว้
มันเป็นดิมันเป็นดินทรายเนาะ
แม่นซัวนี้มันเป็นหลุม
โอ้เทคนิคคือดี
แค่สองตาเนี่ย
เทคนิคคือดีแท้ว่า
กัน
เอออันอันนี้ปลูกหยังนี่
พักซี่
ผักชี
แม่น
โอ้
อันนั้นอันอันอันนี้ซี่เหล้าอันนั้นซี่กิน
อันนี้อันอันนี้ซีลาวนี่ซีจีนเป็นหยังคือเฮ็ดเป็นหลุมจังซี่แต่เก่าคือเฮ็ดแปลงผักยกขึ้น
มันก็ลง ฮะ
แต่เก่าคือยกแปลงผักขึ้นอันนี้คือเฮ็ดเป็นหลุมลงจังซี่
แบบไหน
นี่แหละแต่เก่าเฮาปลูกผักเฮาเฮ็ดเป็นแปลงยกขึ้นเนาะ
ว่าอันนี้หดแบบจังซี่เลย
อืมมันมันยามแล้งเนาะน้ำจังสิขังเนาะ
หดจังซี่แล้วก็ หงอยู่ตัวเองสิเลยหงสิเลยนี่เพราะท่านทอดนี่อย่างมันบกนี่เหมือนมันบ่เป็นดินถ้ำมันบ่เป็นดินถ้ำ
เอ อ เออเออเออแม่น ปาดโธ่เฮ็ดต้องแก้ไขแบบนี้ เอาเอาหน้าผู้ใดบาดนี่สวนผู้ใดบาดนี่
ใช่
สวนเฮานี่ล่ะ อันอันอ่าวนี่แม่สิวางใดบัดนี้
โอ้โห พญาสั้นเจ้าอุดม
พญาชาญแก้วอุดมโอ้ดิอันตีอันคุณครูอันอันอันเด็กน้อยภาพมาเบิ่งอันแม่
แม่น
อันคุณครูเพิ่นเอาลงเฟซเห็น
แม่น
โอ้ พญาชาญแก้วอุดม
เนี่ยศูนย์ศูนย์ ศูนย์เด็กว่าท่านดกไกลๆนี่
เออบ้านบ้านโนนสำราญเฮานี่เนาะ
มันไม่ได้ผลนี่แต่ออกงามงาม
อันอันใดบ่ได้ผลต้นมะม่วงนี่โอ้เขา
นี่ เขา แม่น
โอ้มันมันเป็นเขาใหญ่คือเขาเขาหน้าปัง
เขาเขาอันอันพุ่นเขากำเลบรี
โอ้เห็นเห็นอยู่นั่นเนาะ
บาน เออบ่อยว่าสามเดือนออก
เออ
บานนี่บ่อยว่า ถอกออกมาซ้ำนี่นกจิกอย่างเดียว
โอ้นกหลายเนาะ
นกหลายจิกอย่างเดียวบานนี้อันนั้นอันนั้นแล้วบรีเหนียวแล้วบรีเจ้าอันนี้แล้วบรีเหนียว
เฮาแนวเนี่ย เออ
อันนี้เปียซิลินทอนอันนี้
เออ
มะลิลอยหา
โอ้
ออกงามงามออกงามสุแปลงแต่ว่าบ่ได้ผลเลยเศร้าน้ำใส่
โอ
ไป้บ่รอด
เฮาเฮาเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดซื่อๆมันบ่มี
อ้อมแอมนี่มันบ่มีบ่มี บ่มีเขามีนาเนาะบัดนี้นก
เออหลายอีหลี
นกมันเลยมาลงแต่เฮาผู้เดียวมาลงแขกเฮาผู้เดียว
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าก็งามอยู่เดะเนาะ
อุ้ยดี
งาม
ดีคันคันคันนกบ่มีเด้อได้ผลเลยได้อีห้ลี
โอ เฮาเฮาหาวิธีกันนก
สามเดือนมันออกเลยแหม
อื
โอ้มันก็ออกดีตัวนี่ซั่นนะวะ
ม ไรเบอร์รี่เขาไรเบอร์รี่เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกโอ้เฮ็ดดีให้เนาะ
<laughs> โอ้เสียดาย
อาดเถอะ
ผมก็เสียดายอยู่เด้
เออเสียดายอยู่
ผมได้เศร้าน้ำใส่เพราะว่ามันมันใส่แล้วก็ดังไปเบิดที่โตมันซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ เออ
มันเดี๋ยวนี้มันจิกแปลงนอนนั่นอยู่
เออ
อันนี้เขาก็ออก
เออบาดนี้
คันนี้มันมันสิลงจิกลงบูดแล้วดังจังซี่ไปเลย
มันมันมันกำลังใส่นมใส่แป้งเนาะนี่เนาะ
แม่นมันโอ้ยเป็นหมูเป็นหมูเป็นด้วย
คันคันมันเป็นเม็ดข้าวเม็ดหยังมามันก็สิลงพี่ ห่วยเฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ
บ่บ่มีแนวแก่
บ่มีแนวแก้
เออบ่มีแนวแก่เพราะว่าเพราะว่า ลูกลูกลูกไส้ซื้อ สั่งเขาพันเขาสั่งกันแล้วบรีเขามาส่งนะ
เออ
พวกไอ้สลีติคือหยังก่อน
ครับครับเคอรี่
เออมาส่งส่งแล้วบัดนี้ผมก็เฮ็ดให้ซื่อๆ
โอ
แต่ว่าผมบ่มั่นใจผมตั้งแต่แม่ตั้งแต่เขาอัน
้
เขาดอมมันยังกินของเฮาบ่กัน
โอ้ยอยู่นาก็หว่านแล้วเด้ หว่านถิ้มไว้ว่ามันนั่น
มันแมนอยู่คันว่านคันมีหมู่หน้าปัง
บ่มีหมู่แหล้วก็
หน้าปังนะ
เอออันเราก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วมันบ่มีผู้อื่นเพิ่นบ่มีน้ำเนาะ
บ่ได้ผล
อื
บ่ได้บ่ได้
ม
บ่ได้อีก
อันนี้เราดำตัวนี้แม่นบ่
อันนี้ อันนี้มัน
ดำรึหยอด
อันอันนี้มันอันเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตี้ยซิลินทอน
ข้าวเตี้ยสิรินธร
ก็เลยกูล่องมันก็น่าสนุกว่าเพราะว่ามันเป็นเขาหน้าปีเนาะ
เออ
ก็เลยวาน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 แล้วมันทีคือกานี่
เออ
มันทีคือกาโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะก็เลยลกลกไปใส่อันนั้น
เออ โอ้
บาดนี้เอามันยังที่อีกย้อนอีกไปใส่อันนั้นอีกเอามันยังที่อีกย้อนได้เลยสามหม่องเลยดำเอาได้นั่น
โอ้ เออ เอออันนี้อันนี้ย้อนหนี
ว่าเอา ย้อนหนีมันก็เห็น
แต่ว่าคือดำแต่ว่าเอาไปดำทางพุ่น โอ้ข้าวเตี้ยสิรินธร
เอาพี่มาพี่เอาพี่นี่ล่ะย้อนนี้งามงามเด็กกันเอาน้ำใส่สิได้ผลเด้เพราะว่าเลยเศร้าน้ำใส่มันเลยมันเลย
อืม เออ เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วนกก็สิมาจัดการ
เฮ้ยเศร้าเสียน้ำเถอะเนาะ
เอ อ
โอ้ยตายว่ามันว่ามันถ่วมมาแล้วเตียน่ะ
เออ กำลังซึม
มานี่เกี่ยวไปกล้วยกล้วยแขน
เออ โอ้
โอ้ยไปนั่นก็ได้
ครับครับเนื้อที่เฮาจักไร่บ่เฮ็ดไว้ดี
โอ้ย
สามสี่ไร่ โอ้เนาะเออเออเอา
เกี่ยวออกดีดีเลยกำลังไหว
อันนี้เราบ่ใหญ่ชาญเฮาเราไปเปียงน้ำหดผักชีไว้ เออน้ำเราน้ำเราสิท่วม เออระบบน้ำของเรานี่เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์พี่น้องใช้โซลาร์เซลล์เด้อ เออเรามีแผงบ่แผงโซลาร์เราก็เฮ็ดได้ดีแท้ว่า ที่ได้ที่ได้ตัวอย่างเอาไปเฮ็ดแบบตัวอย่างนี่ขออนุญาตเบิ่งทางพี่ก่อน โอ้เราปลูกดอกไม้ต้นหลักนี่คือดอกไม้ดาวเรืองพี่น้องโอ้ย เราเป็นคนมักดอกไม้พะนะเออ โอ้แปลงแปลง
ปลูกซื้อได้แต่ว่าบ่ขายเนี่ย
แปลงผักเราที่เฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุมครับเป็นหลุมไผหลุมมัน
มันมันเป็นดินถ้ำ
เออมันเป็นดินท่ามเราหวานเป็นดินทราย
พวกนี้เข้าเดียว
เออต้องไปใส่ระแบบขังไว้โอ้พี่ บาดนี้มาเบิ่งทางพี่โอ้ยเบี้ยแม่เบี้ยดอกดาวเรืองนี่จังได๋น้อสิได้ขอแนวแล้วบาดนี้ อันนี้แม่นผักหยังบาดนี้คือเป็น คือผักแป้นแท้
แป้นได้
ผักแป้นหยังคืออันใหญ่แท้
เขาก็ปลูก
โอ้ยผักแป้นแปลงบางใหญ่พี่น้องเราเฮ็ดบักห่างๆเลย เราใส่ใส่ขี้ควายขี้งัวเด้นี่เนาะ
เออแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวมากันนั่นเอง
เออมามาเบิ่งระบบ แผงโซลาร์เซลล์เราเออ
โอ้ยมาเบิ่งก็มาเบิ่งมือบ่แดด
เออ
เพิ่นผู้ที่อาศัยแดด
เออใช้แดดแต่ว่าว่าเบิ่งโครงสร้างเราแหมเราคิดใจจั่งใดนี่
มันจะกว้มปานอันนี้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  อันนี้แม่นั่น
เอา
เออเออเออ
ว่ามันหญ้าบ่แม่นติ
สะสะระแหน่ต้นนี่นี่
สะระแหน่ต้น
เอาวะ ดมดมดมหอมก็สะระแหน่แท้เฮา
อืม เอ้าหอมจังเลยแต่ว่ามันเป็นใบอยากมีขนเนาะ
เออเนี่ยสะระแหน่ต้นแท้ดี
โอ้สะระแหน่ต้นอืม
แม่นแท้ดี
อืมนี่นี่เบิ่งเบิ่งน้ำเล่าบัดนี้คิดจังไดจังคิดว่าเฮ็ดเป็นเรือนน้อยวะ
อันนี้
ครับ
อันอันนี้อันนี้หน้าต่างตู้
หน้าต่างเก่าโอ้หน้าต่างตู้ <laughs> ว่าว่าหน้าต่างเรือนเด้อนี่
ตู้ซื้อมาแล้ววัน
เออ
บางเงี้ยตู้มันเลยตากฝนมันเลยพัง
เออ
มันเลยเหลือแต่หน้าต่าง
เออ
แล้วมาติดนี่ก็น่ารถพอ้ดี
โอ โอ้บ้านนี้หม้องนี้ก็ต่อไปก็สิปรับปรุงเป็นหม้องเก็บของเก็บอิหยังได้ตัวนี้
ได้คือเก่ากันเอาแป้นกาด
โอ้โซล่าสามแผงพี่น้องแผงละจักวัตต์จักโวลต์น้อนี่เนาะ
อันนี้บ่รู้เด้อแต่ว่าแต่ว่าเขามาติดให้สามหมื่น
สามร้อย โอ้ยทั้งหมดเป็นชุดเลยติ
เป็นโค้งเป็นเค้กมามัด
ครับโอ
พร้อมที่จะใส่ได้มันสามหมื่น
้ โอ้โซล่า half cell พี่น้องแบบ half cell แบบแดดอ่อนๆก็ได้เด้นี่ใส่ละบ่เฮาอยู่ใส่ละฮะนี่
เนี่ย
โอ้จ่อกันอยู่นี่
มันมันมันไหลบ่แห้งดอกเพราะว่ามันนั่น
มันมันมันแดดหน่อยเนาะบ่ซ้ำบ่แดดละไปพี่น้องมืด
มันบ่แดด แดดหน่อยมันก็ซ้ำ
<laughs> อันมั่วๆเดี๋ยวบ่เห็นพุ่นละเนี่ยพุ่นน่ะตะเว้นก็
ที่จริงที่จริงคำคำมันอันนี้มันยังสัตว์ตัวตัว
อืมนี่ครับ เป็นทอ ทอ นิ้ว นิ้วนิ้วสองบ่นี่เนาะ
แรงเดียว
เออแรงเดียวโอ้แรงหนึ่งแรงหนึ่งป๊าดเนี่ยน้ำไหลเต็มท่อพี่น้อง
สามแผง มันมาแดดขัดแดด
เอาความคิดจังใดนี่จังเฮ็ดจังซี่
อ่ะอันนี้ที่
จัง จังเฮ็ดสาใหญ่จังซี่
อันนี้ ผมคิดว่า มันมันสิบ่ได้เปลี่ยนแรงเสมอ
โอ
ที่จริงที่แรก้ที่แรกแก้วท่อจะทีมาล่ะ ต่อไปไปหันไปนี่มันทรงไก่
เออมันดันแห้งมันน้ำน้ำท่อเนาะ
มันดัน ผมเลยคิดว่าเฮ็ดสูบเส้นนี้เลย
โอ้สูบเส้นนี้เป็นหมองหอหอพักน้ำเนาะ
พอพักน้ำคันมาก
บาดนี้
คันมากมันเต็มจะออกนี้
ออกนี้มันนี่มันมันค่อยเด้เนาะ
คันมากคันมากเปิดสำเร็จแต่ก็เปิดไต้พุ่น
โอ้เปิดไตกับพุ่งแห้งไปเลยโอ
พุ่นเด้พุ่นพุ่นพุ่น
้ โอ้หัวคิดดีครับ
เป้งเหียดไปหมด
หัวคิดดีที่เรามันอยากเป็น
บาดนี้ มันแดดมันฮ้อนลงโตน
โอ้สบายไปเลย
ตอนนี้เล็กไว้มันเล่นซุมือ
โอ้ <laughs> โอ้ความคิดดีความคิดดีได้ได้ได้ประโยชน์หลายอย่างกันว่าเออกักเก็บน้ำไว้ยาม
โตนบึ้มบัมว่าหน่อยโตน
เออยามมื้อใดแดดบ่ออกหรือน้ำเราบ่พอใช้เราเอาไว้นี่
เอาไว้นี่ย่ำย่ำ
เป็นเป็นธนาคารน้ำเนาะ
ย่ำย่ำมาแรงเขาเขาเวลาเขาว่างมาล่ะเขาไปหาไทยให้ไทยนามาเขาเวลาเขาจะโคตรของเขาก็เพียงไอ้ตรงนี้
เออ เออ เอ อ
แต่มันเมื่อแดดมันสิบ่มีน้ำ
แม่นแม่นเป็นธนาคารน้ำ
มันเสามาแต่เด็กก็เพียงตรงนี้แต่มันแต่เด็กมันก็บ่ไหลมาล่ะ
ครับโอ้เป็นสาสาว่ายน้ำสาเล่นน้ำสุอันสุแนว
เขาก็จับเองนี่ ได้ที่แนว
เออ ยามเราอยากหดเราก็เอาออกจากนี่เป้งลงเลย
ผลกำลังบอกคงเดียว้
โอ ยไล่จากต้นบักฮุ่งไปบักฮุ่งก็อุ้ยงามเลย เออไล่ลงไปปุ่นเป็นป่าป่าบักม่วง
มันมันก็สิเริ่มเฮ็ดปีนี้ล่ะนั่นของแต่ว่าม่วงที่แรกปลูกบักม่วงแหละที่แรก
เออ เออ
ปลูกสามสี่สามปีสงกรานต์นี่ล่ะ
เออต้นมะม่วงตำอิดลงมะม่วง
บาดอันมื้อนี้มื้อนี้เขาก็เริ่มเขาก็เริ่มมองมีน้ำนี่ล่ะมันเกี่ยวเขาแล้วนี่
โอ้ครับครับน้ำเฮาดีเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นน้ำ
เฮ็ดหยังก็ถนัดเฮ็ดละบัดบ่ไปไสตัวนี้
ผมเฒ่าแล้วล่ะไปบ่รอดมึงดูเอาไปปลูกช่วยนะคุณ
<laughs> เออ โอ้ยสิได้ขออยู่แล้วบาดนี้เออ
เอาเลย
เออเออปาโธ่พันธุ์ใหญ่ดาวเรืองพันธุ์ใหญ่
พันไงด้วยนี่ บักดาวเรียก
เออ
อันนี้กล้วยนวล
กล้วยนวล
อันนี้กล้วยเขียวเขียวหน่วยใหญ่ๆนะ
กล้วยเขียวโอ้ไอ้สุกเขียวบักใหญ่ๆนั่นน่ะ
เออแต่ว่าบ้านนี้กล้วยนั่นร่องนั่นเป็น
เออ
เป็นกล้วยอีสม
โอ้กล้วยอีส้มพุ่นแน่นนะพี่น้อง
ร่องนั่นเป็นกล้วยประเทศ ร่องนั่นเป็นนั่นเออเป็นนั่น
เข้าไป เออ กล้วยพระเทพ
เออ
กล้วยโคราช
กล้วยอย่างเขามาขายในตลาดนะน้ำว่า
โอ้โอ้เนาะเฮาเฮาส่วนมากเฮาซื้อนำตลาดตลาดนัด คอยซื้อมาปลูกอันซุมื้อนี้ก็ลูกชายซื้อมาให้
เรื่อยๆแน่น
ซื้อมาลงให้โอ้ยสะออนโซลาร์เซลล์เราหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ประตูทั้งหลังประตูน้อยประตูประตูตู้น้อย <laughs> โอ้
ตู้ห้างตู้ห้าง
เออโอ้ยได้เลยได้เลยจักหน่อยเราก็สิเฮ็ดเป็นชั้นอีหยังเก็บของเนาะ
ตู้ห้างก็เลย ก็เลยมา ก็เลยมาประดับ
เออก็เลยเป็นงามเลยเนาะโอ้ยซ้ำตู้ไม้สักพุ่นละเว้ย
โอ้
ประตูไม้สักพุ่นแล้ววงกบ <laughs> โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดีโอ้อันบัดนี้โครงการพุ่นแม่นาเฮาพุ่นอันหุดไว้พุ่น
โอ้ พูดพูด
ลงลงพุ่นมันเถาะ
ลงแม่นเมื่อเออลงทางใต้
โอ้บาดนี้เนาะ
แม่นลงพูดลงไปสายไงพุ่น
โอ้สมรภูมิเราดี
นะ
ชัยภูมิเราดีมันมันโน่นเนาะยายชาติเนาะนี่เนาะ บาดนี้น้ำ
ผมผมผมขุดหกเทีย
อืม
ยังมาพออยู่นี่
โอ้จ๋อจ๋อหกเสีย
แม่น
มาพ้อบ่อทองคำอยู่นี่เลย
ที่แรก ที่แรกจออยู่บนทาง
เออ
ใส่ใส่เชียงปัน
เออใส่เชียงปัน
ออก
เออ
จอบ่บ่อสองไอ้นึงไปจออยู่หัน
เออ
บ่ออกผมไม่ว่าไปจอนี่โอ้ยมันใกล้อันนั้นบ่เอาไปจอต้นกอกเจ็ดสิบเมตรบ่ออก
บ่ออก เออ เออโอ้
ยับมาหันพอน้ำสิบเก้าเมตรออก
เออเออ
วันนี้เขาจะจอยสี่สิบเมตร
เออ
เอาไปมาเมด
หมดบ่บ่พอน้ำบ่พอ
กลับมาจอมังหัน
เออ <laughs> เออ
เจ็ดสิบเมตรอีกบ่มี มันไปกลับไปจอใกล้ๆมองเก้ามองกัน
เออมองมอง
มองใต้น้ำปั้นนั่นเขาจอสี่สิบเมตรออกเลยนั่น
เออ เออ
ห่างกันเมตรเดียวเขาจอมังหาสิบเมตรบ่ออกแม่ห่างกันเมตรเดียวบ่ออกไง
เออเออ อันนี้เดี๋ยวบัดนี้บ่อนี่เลิกเท่าใดบัดนี้
เพราะนี่หาสิบเมตร
บ่อนี่ห้าสิบเมตรเอาเอาซะเมือบลงจักเมตร จักท่อน
เอาสิบเมตรลงเจ็ดสิบ
เจ็ดเซนเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด
เออ
โอ้น้ำแซ่บ
น้ำกะกะกะทดทดสอบบังดูมันเป็นยังไงดิทดสอบบังรถ
ห่วย มันก็ใช้ได้แล้วเนาะ
มันก็ใส่ได้อยู่เด้
เออมันบ่เค็มนี่มันโอเคแล้วเด้มันบ่เค็มน้ำกินได้พุ่นเด้นี่
มันเข้มได้ มันเข้มเด้
เออเออโอ้ยคันเค็มบ่ยังดอกต้นไม้บ่งามปานนี้
นั่นแหละ
เออแม่นแม่นนี่น้ำเฮาใช้ได้แล้วนี่โอ้ยเรา ถึงหม้องแล้วบาดนี่จอดห้าหกหม้อง
ถูก
<laughs> เออ
โอ้เพิ่นจะให้ได้นี่
เออมันอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ
เพราะว่า เป่งใส่ร่องไหนไปเบิด
ไปหมดแล้วมันอยู่สูงอะ
วัดวัดเดทอใส่
อืม
เดใส่แก่พุ่นโค้งอ้อมไปฮอดพุ่น
ครับ ครับนี่นี่ความคิดเราดีเราเราเฮ็ดเป็นอ่างน้ำ
มันจะบ่เปลี่ยนแรงเสมอพุ่น
เฮ็ดแล้วเที่ยเดียวเลยเนี่ยก่ออิฐขึ้นมาเทปูนฉาบซะแล้ว
เล็กน้อยเลยเนี่ยมันก็มาตวน
มาโตนเออ ดีบ่ดี
เล็กน้อยเล็กน้อยซื้อของอย่างมามาร้อยอย่างนี้คือ
เออดีบ่ดีมันเอาปลาคาปลาหยังมาปล่อยงาม <laughs> แต่ว่ามันก็สิข้าวเนาะ เออโอ้ยดีหลายดีหลายอยากได้ใส่น้ำข้างล่างก็ใส่ได้กันน้ำล้นมานี่มันก็ไปนี่ลงไห้ลงหน้า
ใช่เลย น้ำลงมา น้ำก็จะน้อยน้ำเอาไว้ถ่ายเล็กน้อยตัวก็ระบายนี่ออก้
เอ ยโอ้ยดีดี
ถ้าน้ำดักล่างอ่างก็เปิดใต้
ครับ
ลงสาให้ปลากิน
ครับ โอ้นี่นี่ของเข้าของ
โอ้
ของเดิมต้นบักม่วงบักม่วงน้อยบ่นี่เนาะ
เจ็ก อันนี้บักม่วงเอิกล่อง
บักม่วงอกล่อง
แมน
โอ้บักม่วงอกล่อง
เอิกล่องรุ่นเก่า
โอ้รุ่นเก่าบักบักม่วงพื้นพื้นบ้านบักม่วงโบราณโอ้
นี่นี่บักนี่บักม่วงเกษตรรุ่นเขาเอิ้นเกษตร
เอออันนี้บ่ต่ำกว่ายี่สิบปีเด้ต้นม่วงตัวนี้เนาะ
แมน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 
เออ อันนี้มะม่วงเกษมโอ้ยังยังอยู่เนาะ <laughs> มะม่วงเกษมโอ้ยอันมักอันนี้เล่าหลาย
ม่วงเกษตร
<laughs> โอ้โอ้อันฟ้าปฏิตู้เล่านี่โอ้ยเราก็เฮ็ดใส่เนาะเหลียวมาได้ไกลวันนี่กระท่อม <laughs> โอ้นี่ขนาดขนาดแดดบ่มีได้นี่ได้อยู่ร้อยร้อยห้าร้อยสี่โวลต์พุ่นน่ะ
อันนี้บ่รู้ดอกแต่ว่าหยัง
โอ้ยดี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 พี่น้องเอ้ยแล้วมามะละกอเรา มะละกอพุ่นต้นดอกไม้เราเอ้าเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวติคือจังไดกว่านี่
แมน
เปิดทั่ว
กล้วยกับน้ำ
โอ้ใส่ขั้วอยู่ใส่บาดนี่ อยู่ทงมันติโอ้พุ่นโอ้เปิดทั่ว
เออบ่มาย่ำมีป่า
เออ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 โอ้โอ้พุ่นพุ่นอันนี้แม่นสาแล้ว
บ่มาย่ำ บ่มาย่ำมาป่าขึ้นให้เบิ่ง
โอ้ยเนาะเออก็มาบ่ได้แล้วเนาะก็มื้อนี้ก็
โอ้ยเสียดายเด้ป่าย่ำย่ำเสียเงี้ยวุ่นวุ่นเลย
มาธุระ เออแตกมาแล้วติอันนี้เป็นสาเก่าเฮาตัวนี้
สาเก่าสา สาสาเต้นโดดโดด
โอ้ปลาถั่วยาวตัวนี้พุ่นน่ะ คันยามฝนน้ำก็สิเต็มเนาะ แต่ว่าบัดนี่นี่มันเฮาอยู่เทิงโน่นเทิงเป็นดินทรายมันก็ซึมไว้หนีไว้
นี่ไว้
แต่ต่อไปบ่ยากนี่น้ำเฮามีบาดนี่เหลือเท่าใดก็ลงไปนี่สำรองอีก เออโอ้ เอาเอามื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาแวะอีกเด้อ
ฮะ
มื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้เอ่อเอ่อผู้ผู้
มัน มันญี่ปุ่นตินี่
ผู้ซอยจ่อยยังน้องมาหาเสียงเลยแววมาให้
โอ
ซอยจ่อ
้
แอคไปให้ซอยจ่อย
โซโจแอดเออ
ดิแล้วว่าเราว่า
แม่นแม่นข้างแสงข้างแสง
ทั้งน้องเดิน
เออเออแม่นแม่นเราได้แล้วปีนี้เราได้โอ
เออ แล้วเดี๋ยวจอนั่นมาฝากได้สว่าเอ่อ
้ เออ มันมันญี่ปุ่นติ
อ่า สวนส้มผู้คือสวน
โอ้ซื้อเพิ่น
ตะหมูคือแต่อย่างนอนผู้มาหาเสียงในเล่านะ
โอ้ โอ้
แม่มันเล่นน้ำมังสีละเดี๋ยวผมจะมันมาฝากเนี่ยว่าปลูกเกิดดีดิหัวเนี่ยหัวแหลหัวเหลีย
เออ เออ เอ อ เออ เออเออ
เกิดดีมาก
โอ้ก็สิได้มาขอแนวละบัดรุ่น
เออมาเอาเลยมาเอาเลยบ่แพงยัง
เออเอาเดี๋ยวสิมาแวะเด้ออันมื้อนี้ขอบคุณซ้ำนี้สองกันเด้อ
ครับครับ บ่บ่ดอกไม้ติ
บ่เพิ่มเอาบ่เพิ่มเอาไปเตรียมที่ปลูกก่อน
ครับไอ้ขันไป
ครับขอบคุณหลายๆพอสั้น อิหยังกว่าล่ะ
เจ้าแก้วอุดม
แก้วอุดมเออ เจ้าของสวนอยู่บ้านบ้านโนนสำราญเฮาครับอืมซื้อสวนนี่ไปละนี่
บ่มีหยัง
เต้สวนแก้วอุดม <laughs> ตั้งชื่อให้เนาะเอาเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆผมบ่ตั้งมาเล่น ตั้งมาเล่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันครับโอ้พี่น้องเอ้ยเออโดนขนาดน้ำแรงครับต้นมะม่วงเราโอ้ยมะม่วงน้ำหอมเรากำลัง เออบักฮุ้งเตี้ยก็แล้วก็เราเป็นภูมิน้ำเราปล่อยมาในระบบ <laughs> ระบบท่อดินเลยเด้ครับเราบ่ได้ฝังท่อมาเด้ เออแล้วทีเราลาบเนาะเนี่ยน้ำเราอยู่พุ่นเราก็ปล่อยมันเลยโอ้นี่ก็เป็นวิชาวิชาหนึ่งพี่น้อง <laughs> วิชาประหยัดนี่โอ้เราเฮ็ดเขาไรเบอรี่ แต่ว่าเราว่าสู่นกบ่ได้หาวิธีสู่ก็สู่บ่ได้เลย <laughs> เออเพราะว่านกมันหลายเราเฮ็ดหน้าผู้เดียว เอออันเขากำไรเบอรี่เราก็ว่าบ่ได้ผลเลยงามอยู่ แต่ว่าบัดสิได้ห่วงได้หมากบ่ได้นกกิน อันนี้ก็ นกลงแล้วอืมไล่หมดจ่อหมดอืมโอ้เราเฮ็ดคักอยู่ นี่ขนาดยามแล้งพี่น้องเออเบิ่งบริเวณทั่วๆไป เขียวชะอุ่มครับเราเฮ็ดแปลงหน้าแปลงเขาเป็นล็อกเป็นล็อกบักม่วงก็โอ้ กำลังออกหน่วยเออกำลังสุก เอาสำนีครับก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ อุชูคนโก้ครับสวัสดีครับ